มาตามคำเรียกร้องค่ะ มี FC ขอสูตรขนมดอกดินมานะคะ วันนี้เราจะมาทำให้ดูค่ะ พอดีว่าพี่สาวจากนครพนมส่งดอกดินมาให้เยอะเลยนะคะ พร้อมแล้วก็มาจดสูตรกันเลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวปุ้ยจะพิมพ์ไว้ให้ด้านบนนะคะ นำดอกดินมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็ตัดให้เป็นท่อนๆแบบนี้ เราจะใช้ทั้งต้นเลยนะคะ แต่ไม่เอารากค่ะ ต้องบอกว่าดอกดินหายากมากจริงๆนะคะ ปุ้ยโชคดีมากเลยค่ะ มี FC คุณยายส่งมาให้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำดอกดินที่เราตัดไว้เป็นท่อนๆ มาใส่โถปั่นค่ะ แล้วเราก็จะปั่นกับน้ำกะทินะคะ เราจะใช้กะทิทั้งหมด 1 กิโลครึ่งหรือประมาณ 1,500 มิลลิลิตรค่ะ ปุ้ยจะแบ่งปั่นหลายๆรอบนะคะ ปั่นจนเนื้อดอกดินละเอียดแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ผสมน้ำเลยนะคะ ดอกดินของเราจะได้ออกมามันเข้มข้นค่ะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ผสมกับแป้งมันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นเราจะผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ ผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะค่อยๆเติมน้ำกะทิกับดอกดินลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายนะคะ ดอกดินเขาก็จะขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เขาจะขึ้นในแหล่งที่ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ตามชายเขานะคะ คุณยายบอกว่าถ้าใครหาดอกดินไม่ได้จริงๆ สามารถใช้ใบไข่เน่าแทนได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหยอดในซิลิโคนเลยค่ะ ให้เราทาน้ำมันพืชที่ซิลิโคนก่อนนำขนมลงไปหยอดนะคะ เวลาขนมเย็นตัวลงดีแล้ว เราจะได้แกะออกจากพิมพ์ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเราใช้แป้งข้าวเหนียวเป็นส่วนประกอบนะคะ แป้งข้าวเหนียวเขาก็จะเหนียวหนึบติดกับที่ซิลิโคนค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นใบตองก็ได้นะคะ จะมีกลิ่นหอมอีกแบบนึง หรือว่าจะเทใส่ถาดใหญ่แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยมะพร้าวทึนทึกขูดลงไปเลย โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เขาจะได้ออกเค็มปะแล่มปะแล่มตัดกันกับรสหวานค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งในน้ำเดือดเลยนะคะ เราจะนึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าขนมจะสุก พอขนมสุกดีแล้วเราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นตัว ปุ้ยทำไว้ตอนเย็นปุ้ยก็จะทิ้งไว้1คืนเลยนะคะ เราก็จะได้ขนมดอกดินหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย รสชาติอร่อยมาก หอมหวานมันอร่อยเคี้ยวหนึบหนับ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ